สวัสดีครับวันนี้เราก็มา เข้าสู่ รายการถามมาตอบไปโดย PPS Garden อีกครั้งครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ เราได้รับคำถามมาที่ถามมาว่าอะไรนะ อยากขอคำแนะนำเรื่องดินที่นำมาปลูกกระบองเพชรค่ะ สำหรับดินที่เรานำมาใช้ปลูกกระบองเพชรนะครับ มันก็มี สิ่งในการ เขาเรียกอะไรปัจจัยในการนำวัตถุดิบพวกนั้นมาเป็นส่วนผสมมีหลายๆอย่างด้วยกันเดี๋ยวผมจะ อธิบายย่อยๆก่อนนะครับคือหนึ่งเลยครับเรื่องแสงแดด แสงแดดเนี่ยก็มีส่วนสำคัญมาก กับการเลือกวัสดุที่เราจะนำมาเป็นดินปลูก เพราะอะไรถ้าเกิดว่าที่ที่เราเลี้ยงครับมีแสงแดดที่ค่อนข้างสูงมากคือแบบโดนแดดชั่วโมงแดดทั้งวันแล้วก็แดดแรงๆอะไรเงี้ย เราก็ต้องใช้ปริมาณดินที่เยอะหน่อย เพราะว่ามันต้องเก็บความชื้นได้เยอะกว่าเดิมหน่อยนะครับเพราะการที่แดดแรงๆเนี่ย มันจะทำให้ต้นไม้เหี่ยวถ้าเขามีความชื้นที่ไม่เพียงพอแต่ถ้าเกิดว่าที่ที่เราเลี้ยงเนี่ย มันเป็นที่ที่โดนชั่วโมงแดดน้อย ถ้าชั่วโมงแดดน้อยเนี่ยเราก็จะต้องใช้ดินที่โปร่งหน่อยครับคือปริมาณดินที่น้อยหน่อย เพราะว่าถ้าปริมาณดินเราเยอะเนี่ยมันจะชื้นนานและแดดน้อยมันก็จะไม่แห้งทันที ต้นไม้สามารถเน่าได้ แสงแดดก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วนะครับส่วนที่สองก็จะต้องเป็นเรื่องของน้ำ น้ำอะไร น้ำคือการรดน้ำครับ การรดน้ำของแต่ละคนแต่ละสถานที่แต่ละที่เลี้ยงเนี่ย การรดน้ำจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราชอบรดน้ำชอบรดน้ำคืออะไร ชอบรดน้ำบ่อยๆ ประมาณสัก3 วัน 4 วันครั้งเราก็จะให้ดินโป่งหน่อยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราชอบรดน้ำแบบนานๆรดทีนึงอาทิตย์นึงรดทีนึงอย่างเงี้ย เราก็จะต้องแบบอาจจะดินอาจจะเยอะหน่อยเพื่อที่เราเก็บความชื้นได้ เห็นไหมเรื่องน้ำก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันครับผมหลังจากที่เรารู้แล้วครับว่าแสงแดดและการรดน้ำมีผลต่อการ ผสมดินในการปลูกกระบองเพชรเนาะ เรามาดูดีกว่าว่าสวนของผมเนี่ยผมใช้ส่วนผสมอะไรบ้าง ต้องบอกก่อนว่าสวนของเราเนี่ยครับ มันมีความกันดาร <laughs> คือมันห่างไกลจากตัวเมืองและสถานที่ที่เราอยู่เนี่ย มันมีวัสดุที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ทำให้เราเลือกไม่ค่อยได้ครับ มาดูส่วนผสมของพวกเราดีกว่า ของผมนะครับหนึ่งคือดินก้ามปูร่อนครับ เราจะเอาดินต้นก้ามปูดินข้างใต้ต้นก้ามปูเลยนะไปขุดขุดขุดมาแล้วก็เอามาร่อนใช้ ใส่ดินก้ามปู8ส่วน แล้วก็ทรายก่อสร้างปกติครับ2ส่วน แล้วก็ถ่านทุบ1ส่วน แล้วก็ขุยมะพร้าวร่อนอีก2ส่วนครับ สตาร์เกิลจีและออสโมโคสก็เอาพอประมาณ เราจะไม่ได้ จะบอกอะไรไม่ได้ fix เรื่องปริมาณของสตาร์เกิลจีและตัวออสโมโคสครับ ของผมมีส่วนผสมแค่นี้เพราะว่าเราไม่สามารถหาซื้อหินภูเขาไฟได้ ถ้าที่นี่มีหินภูเขาไฟขายผมก็คงใช้แหละแต่ที่นี่หาไม่ได้ครับเราก็เลยใช้แค่นี้แต่ถ้าให้ถามผมว่า วัสดุหรือส่วนผสมอะไรที่แบบดีที่สุดหรอ ถ้าสำหรับผมนะก็หนึ่งคือดินก้ามปูร่อนเนาะที่เรารู้กันอยู่แล้ว2ก็หินภูเขาไฟครับ3อาจจะเติมทรายนิดหน่อย แค่เนี้ยสตาร์เกิลจีและก็ออสโมโคสผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอต่อความต้องการของต้นไม้ละ เราสามารถเลี้ยงได้ ค่อนข้างครอบคลุมเนาะแต่ สิ่งที่ต้องแตกต่างคือถ้าเรามีแสงแดดที่มันแรงมากเราต้องเพิ่มปริมาณดินเข้าไปเราก็ลดปริมาณหินภูเขาไฟลดลงหน่อยแล้วก็เอาดินให้เยอะขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราแดดน้อย เราก็อาจจะหินภูเขาไฟให้เยอะขึ้น <coughs> โทษครับ เราจะเพิ่มหินภูเขาไฟให้เยอะขึ้นแล้วก็ดินให้ลดลง เราชอบรดน้ำเราก็หินภูเขาไฟเยอะดินน้อยถ้าเราไม่ชอบรดน้ำดินเยอะหินภูเขาไฟน้อยแน่เห็นไหมวิธีการผสมดินปลูกกระบองเพชรมันเป็นเรื่องง่ายนิดเดียว แต่ ทุกคนอย่าเชื่อที่ผมบอก ทุกคนจะต้องเอาไปลองครับผม ก็อย่างที่ผมบอกทุกๆครั้ง ในทุกๆไลฟ์หรือว่าในไลฟ์สาระอะไรพวกนี้นะผมก็จะบอกทุกครั้งว่าเอ้ยอย่าเชื่อทุกอย่างที่ผมพูด ให้เอาไปลองก่อน พอเราลองปุ๊บเฮ้ยถ้ามันดีก็เชื่อได้ถ้าไปลองแล้วมันไม่ดีก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงถ้ามันไม่ดีก็ลองมาคุยกันว่าเอ้ยมันไม่ดีเพราะอะไรมันอาจจะพลาดจุดไหนอะไรที่มันต้องปรับปรุงอะไรเงี้ยเรามาคุยกันได้ครับ เพราะว่าเราต้องการ feedback กลับมาว่าเฮ้ยมันโอเคไหมเราต้องแก้อะไรบ้างเราจะได้ช่วยๆกันแก้แล้วก็ช่วยๆกันเคลียร์ทีละปัญหาเห็นไหมครับ ทุกปัญหามันมีทางออก ใครที่มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการเลี้ยงกระบองเพชร สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามข้างล่างนี้ก็ได้ครับในคลิปนี้เลยก็ได้หรือว่าเข้าไปที่เพจผมก็ได้ผมไลฟ์ทุกวันนะ ในไลฟ์สาระของเราเนี่ยก็จะเป็นไลฟ์สาระเพื่อตอบคำถามใครอยากจะถามอะไรเกี่ยวกับกระบองเพชรถามได้ทุกอย่างเลยสามารถถามได้หมดผมก็จะตอบให้ทุกอย่างหรือใครไม่สะดวกเข้ามาในไลฟ์ก็ inbox เข้ามาในเพจก็ได้ครับ ถามเข้ามาในเพจแล้วผมจะเข้าไปตอบในเพจใน inbox เพจเอง แล้วเราก็จะผมจะคัดคำถามใดคำถามหนึ่งนี่แหละวันละ1คำถามเพื่อเอามาตัดคลิปและเอามาทำเป็นถามมาตอบไปโดย PPS Garden สำหรับวันนี้ก็ เราก็จะได้น่าจะได้ เขาเรียกอะไรข้อมูลเกี่ยวกับการผสมดิน กระบองเพชร น่าจะทำให้ทุกๆคนได้ตัดสินใจได้ว่าเอ้ยเราจะต้องทำดินแบบไหนอะไรยังไงเพราะว่าผมบอกเลยว่าแต่ละสถานที่ก็ต้องมีดินของตัวเองครับ อย่าลืมครับ ถามมาตอบไปโดย PPS Garden มีทุกวันนะ ผมจะทำทุกวัน ก็จะอัพก็ช่วงดึกๆหน่อย เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทั้งใน Channel YouTube PPS Garden แล้วก็ในเพจโพนพิสัย Garden ด้วย เอ้ยสวนกระบองเพชรโพนพิสัย Garden ด้วย เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูตรง YouTube อยู่ตรงไหนสักข้างสักซ้ายหรือขวาไม่รู้ แล้วก็เพจก็จะขึ้นด้วย โอเค ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย